ก็ ขอเชิญรับฟังเสียงกีตาร์เพราะจาก น้องแบมแบมของเรานะครับ หรือพี่แบมแบมของน้องๆนะครับนาย สวินนะครับโลหนันนะครับผม แบมแบมจะเล่น กี่เพลงครับแบมแบม พี่ใหญ่นี่จัดหนักหน่อยครับ ก็นะครับแบมแบมจะเล่นรวดเดียวเลยนะครับในเพลงแรกนะครับก็จะเป็น เพลงมาเรลูซ่านะครับเพลงที่สองก็จะเป็น อ่า My Way อ่าเพลง West Coast นะครับในเพลงที่สองแล้วก็เพลงที่สามนะครับก็จะเป็นเพลงนะครับ ที่จะดูโอกันนะครับดูเอกันนะครับเพลงนี้นะครับ ลองฟังเสียงกันดูครับเพลงแรกนะครับมาเรลูซ่านะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวสักครู่นะครับขอเซตเครื่องสักครู่ครับ